สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกา สองห้าหกสี่ ครับ อาทิตย์นี้ก็มีรางวัล rdo ดอลลาร์บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการทำภารกิจ Telegram รางวัล rdo ดอลลาร์บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่น Call to Arms รางวัล rdo ดอลลาร์และ XP คูณ สอง สำหรับ Team Shootout PVP นะครับ รางวัลสำหรับการเล่นภารกิจต่างๆใน Blood Money ครับผม ชุดฟรีที่ทุกคนสามารถไปกดซื้อได้เลยที่ร้านเสื้อนะครับผม ชุด Limited Time item กลับมาให้ทุกคนได้ซื้อกันนะครับผม โบนัสการเอาไก่งวงไปขายที่ Butcher ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม โบนัสประจำสัปดาห์ครับ รางวัล rdo ดอลลาร์บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการทำภารกิจ Telegram ครับ ทำภารกิจ Telegram A Tough Business ใดก็ได้นะครับผม รางวัล rdo ดอลลาร์บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่นโหมด Call to Arms ครับ Call to Arms ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาจะเป็นเมืองวาเลนไทน์ครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกาถึงวันที่ หก ธันวาก็จะเป็นเมือง Blackwater นะครับ รางวัล rdo ดอลลาร์และ XP คูณ สอง สำหรับทีม Shootout PVP นะครับผม รางวัลสำหรับการเล่นภารกิจต่างๆใน Blood Money ครับ การเล่นภารกิจ Blood Money Contract ครับ ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ผู้เล่นที่เวล rank ต่ำกว่า สิบห้า จะได้รับข้อเสนอลดราคาชุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การเล่นภารกิจ Covington Emerald ครับ ผู้เล่นจะได้รับข้อเสนอลดราคาแต่ละอาชีพ ห้า ทองครับ สำหรับผู้เล่นที่มีอาชีพทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ จะได้รับข้อเสนอชุดอาชีพ Accessory และ Emote ฟรีอย่างละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ของจะเข้าตัวภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผม Capitale ได้รับการ buff ให้ drop เยอะขึ้นนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับผม ในภารกิจ Blood Money Contract ทั้งหมดนะครับผม ชุดฟรีที่ทุกคนสามารถไปกดรับซื้อได้เลยที่ร้านนะครับ มีที่มาจากวิดีโอของช่อง Man versus Histories นะครับ สามารถกดรับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก ธันวานะครับผม ชุด Limited Time Item ครับ กลับมาให้ทุกคนได้ซื้อกันนะครับ สามารถกดซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก ธันวาเช่นกันครับผม โบนัสการเอาไก่งวงไปขายที่ Butcher ครับ เนื่องด้วยเป็นอาทิตย์ของ Thanksgiving นะครับ ผู้เล่นจะได้รับค่าตอบแทนคูณ ห้า นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาเท่านั้นนะครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์ครับ การทำ Persistent Posse ครับ ฟรีนะครับผม Camp Dog ครับ Camp Theme แล้วก็ Camp Equipment ครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ม้า American Paint นะครับ Holster กางเกง และกระโปรง Pistols ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม reddeadonline ทุกวันช่วงเวลา ห้าโมงเย็นที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ